ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคน น้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะ และที่ลืมไม่ได้น้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนางที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของน้องนางนะคะ ที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้ แล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาและที่ไป ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าหรือเบื้องบนท่านจัดสรรไว้ให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ วันนี้น้องนางจะมาทำคลิปสั้นนะคะ จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่องอิสรภาพที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่น น้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะ และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิด และน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี เป็นประโยชน์ เป็นแสงสว่าง เป็นแนวคิดแนวทาง เป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน และน้องนางหวังว่าคลิปของน้องนางในวันนี้จะมีอะไรดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน สู้ๆนะคะ น้องนางเป็นกำลังใจให้ค่ะ โลกใบนี้ยังมีอะไรดีๆ แล้วก็ยังมีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกมากมายนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูพลังงาน5ใบแรก ที่เป็นตัวตนณปัจจุบันของเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ว่าจะตรงกับเพื่อนท่านใดบ้าง ไม่ตรงกับเพื่อนท่านใดบ้าง ถ้าตรงก็แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสฟังต่อได้ค่ะเผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเอาละค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของเราเป็นคลิปโดยรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะเอาละค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ไพ่ The Star ค่ะ แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Chariot ไพ่ดีๆเลยนะคะ ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ไพ่10ดาบชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เอาละค่ะอาจเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีนะคะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสค่ะเพื่อนๆ ฟังต่อได้ เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้กับเพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแต่น้องนางไม่แนะนำให้ไป ใช้ใน การตัดสินใจเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะ ถ้าเรื่องที่มันใหญ่เราก็ควรคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะ อันนี้เป็นแค่ guideline หรือไกด์นำทาง เท่านั้นเองนะคะ เราดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะคะ เอาละค่ะพลังงานวันนี้นะคะ น้องนางเห็นถึงคนเก่ง คนที่มีชื่อเสียงนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นอภิชาตบุตร ถ้าคุณมีคู่แล้ว ลูกของคุณก็จะเป็นอภิชาตบุตรนะคะ คุณเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วก็เป็นคนที่มี หัวธุรกิจมาตั้งแต่เด็กด้วยนะคะเนี่ยคุณนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีหัวการค้าเป็นเหมือนนักธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณถ้าใครที่ช่วยเหลือคุณ คุณจะจำไปจนตายเลยนะคะถ้ามีโอกาส หรือ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณเขา คุณก็ช่วยนะคะคุณก็จะตอบแทนบุญคุณเขาคุณจะไม่ลืมบุญคุณเขาไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนหรือสัตว์ หรือสถานการณ์ใดๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะที่ มีบุญคุณกับคุณนะคะ คุณน่ะเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากมาย สิ่งนี้แหละค่ะมันจะนำชื่อเสียงมาให้กับคุณ คุณจะได้โชว์ความสามารถโชว์ศักยภาพ คุณจะได้ทำตามความฝันของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ในวงสังคมของคุณ หรือ คนรอบข้างของคุณนะคะ บางครั้งคุณอาจชื่อเสียงของคุณนะคะมันอาจจะดังไปทั่วโลกเลยนะคะ สิ่งนี้มันจะไม่ว่า คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีด้วยนะคะและคุณก็จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วยค่ะ จะมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเนี่ย คุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรเอาไว้นะคะคุณก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือหรือชอบทำบุญ บุญกุศลที่คุณทำที่คุณช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละค่ะ มันจะกลับมาตอบแทนคุณของคุณนะคะมันจะ กลับมาตอบแทนบุญคุณของคุณ เห็นไหม คุณหว่านเมล็ดพันธุ์คุณรดน้ำพรวนดินทุกวันทุกวันมันก็เจริญงอกงาม เป็นต้นใหญ่ผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บกินเก็บไว้ใช้ คุณจะมีเงินเก็บมากมายในธนาคารนะคะ พอคุณมีเงินเก็บมากมาย คุณอยากจะทำธุรกิจกิจการอะไรเพิ่มเติม คุณก็ทำได้นะคะ มันจะทำกำไรให้กับคุณได้มากมายเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเอาไปลงทุนแบบเงินต่อเงิน อาจจะไปเล่นหุ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ระวังนะคะ น้องนางแนะนำอย่าให้ใครยืมตังค์ ถ้ายืมตังค์แล้วคุณจะไม่ได้คืนนะคะ ถ้าไพ่7เหรียญขึ้นนะคะ เอาล่ะค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล บางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศ ใครที่ทำวีซ่าหรือใครที่ไปทำพาสปอร์ตนะคะ หรือไปเดินเรื่องที่จะไปทำงานต่างประเทศ คุณจะได้ไปนะคะ บางคนอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยว บางคนอาจจะไปทำงาน คุณกำลังจะได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณได้รับมอบหมายนะคะ มันจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความมุมานะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจของคุณนะคะ เนี่ยถ้าคุณได้รับมอบหมายอะไรแล้วเนี่ย คุณต้องทำให้ประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นคนอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ชอบแข่งขัน ถ้าคุณไม่แข่งขันกับคนอื่น คุณก็แข่งขันกับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่ไม่ยอมไม่คิดคดทรยศคนอื่นนะคะ มีโอกาสคุณก็จะไม่ทำ เห็นไหมคะ คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะกลับมาตอบแทนคุณ เห็นไหม ปัญหาอุปสรรคที่คุณได้เจอเนี่ยไพ่10ดาบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันทำให้คุณต้อง toxic ไม่ว่าจะโดนหักหลังแทงข้างหลังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยมันได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เมื่อ เพราะว่าคุณเจออะไรมามากมาย คุณก็เลยไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาหาตัวเอง คุณอาจจะเนี่ยค่ะ คุณอาจจะเจอปัญหา คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันทำให้คุณอะไม่อยากจะคบผู้คบคนอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากจะเปิดรับโอกาส ไม่อยากจะเปิดรับให้ใครเข้ามาในเขาเรียกว่าเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอะชีวิตคุณมันน่าเบื่อน่าเซ็ง คุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ แล้วก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อก่อนนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีทิฐิ เป็นคนที่มีอีโก้แรง เป็นคนที่มีอัตตาตัวตน พอคุณเห็นตรงนั้นนะคะ พอคุณมีอัตตาหรืออีโก้เยอะๆเข้า มันก็เลยทำให้ชีวิตคุณนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ จะเดินหน้าก็ไม่เดินหน้า จะถอยหลังก็ไม่ถอยหลัง แต่อยู่แต่ที่เดิม มันก็เลยทำให้คุณนะ ชีวิตของคุณนะมันน่าเบื่อน่าเซ็งทำอะไรก็ไม่ไปหน้าไปหลัง คุณก็เลยมานั่งคิดครุ่นคิดทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ พอคุณคิดได้นะคะ พอคุณคิดได้ คุณก็เลยปรับตัวเองใหม่ เปลี่ยนตัวเองใหม่ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่เลยนะคะ คุณก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ยอมรับ ให้คนอื่นเขาเข้ามาในชีวิต คุณก็เลยลดอัตตาตัวตนของคุณลงนะคะ ลดอีโก้ของคุณลง คุณก็ได้เจอทางแสงสว่าง เนี่ยเห็นไหมคะ และต่อจากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณจะไม่น่าเบื่อน่าเซ็งอีกต่อไป ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ เนี่ย สิ่งที่มันเป็นความลับในใจของคุณน่ะ ที่คุณเก็บซ่อนงำเอาไว้นะคะ มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป มันจะได้ถูกเปิดเผยแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม พอคุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณได้โชว์ความสามารถโชว์ศักยภาพ ที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจของคุณนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมี เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยสนับสนุนคุณกัลยาณมิตรนะคะ เขาจะยื่นเงินยื่นมือมาให้คุณมาช่วยคุณ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆพลังงานวันนี้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดตรงบ้างคะถ้าตรงก็แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะ ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ฟังต่อได้เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาละค่ะเรามาล้างไพ่ชุดนี้แล้วมาดู10ใบต่อจากนี้นะคะว่า อิสรภาพที่คุณจะได้รับต่อจากนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ เอาละค่ะ น้องนางขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่แทนเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ Justice นะคะ ความยุติธรรม The Strength เด็กถือเหรียญ ว้าว ไพ่10ดาบมาอีกแล้วนะคะ The Sun ว้าว เพื่อนๆคะ The Sun ว้าว ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ The Star ออกมาอีกแล้วนะคะ ไพ่สามเหรียญค่ะ Hierophant นะคะ ไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย ว้าว High Priestess ใช่ไหมเนี่ย The Hermit ค่ะ อันนี้ High มาทั้งไพ่พระสังฆราชแล้วก็ไพ่พระฤาษีเลยนะคะ เห็นไหมคะน้องนางบอกแล้ว คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เอาละค่ะ อิสรภาพที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม เมื่อก่อนนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เพราะคุณรู้นะคะว่าความยุติธรรมมันไม่มีหรอกในมือมนุษย์ มีแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดนะคะเนี่ยเห็นไหมต่อจากนี้ไป คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ หรือตัวคุณเองแหละค่ะ ที่เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นคนที่ไม่เอ็นเอียง ใช้ชีวิตมีแบบมีแผนตามทำนองคองธรรม ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก คุณจะไม่เห็นแก่พวกพ้องลูกน้องบริวารใดๆทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอด้วยค่ะ และเป็นคนที่คนอื่น เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม คนอื่นเขาก็เลยมาพึ่งพาอาศัยคุณ และคุณก็เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ เขาเรียกว่าไม่เห็นแก่ผลตอบแทนเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณช่วยคุณก็ช่วยด้วยความเต็มใจนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ความสามารถของคุณไม่มีที่สิ้นสุด หาคนเทียบเท่าได้ยากด้วยนะคะเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายเก่ง แล้วก็มีความสามารถมากมาย เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่มีความสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ เหมือนผู้ชาย ผู้ชายทำอะไรได้ คุณก็ทำได้หมดนะคะ คุณทำงานก็เก่ง หาเงินก็เก่ง ใช้เงินก็เก่ง ชอบเข้าสังคม แล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่พูดจาดี พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน มีวาทศิลป์ที่ดีคำพูดของคุณสามารถโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ด้วยนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้คนขนาดสิงโตเป็นเจ้าป่า เขาก็ยังยอมสยบคุณเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่เปิดโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณน่ะมีภาวะความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีลูกน้องบริวารให้การยอมรับให้การเคารพนับถือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารคนอื่นหรือคนรอบข้างเขาก็ให้การยอมรับนับถือคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากมายหาคนอื่นเทียบเท่าได้ยาก เห็นไหมคะ คุณน่ะจะได้แต่งงานช้า เพราะว่าคุณน่ะมีความสามารถมากมายถ้าเปรียบ กับ วุฒิการศึกษาคุณก็ด็อกเตอร์เขาก็ปริญญาตรีเขาก็เลยไม่กล้ามาจีบคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย คุณก็เลยไม่สนใจเรื่องนี้เพราะว่า คุณไม่แต่งงานคุณก็อยู่ได้เพราะคุณเป็นคนที่หาเลี้ยงตัวเองได้ คุณไม่ง้อผู้ชายอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ เห็นไหม คุณเป็นคนเก่ง คุณอาจจะ เก่งได้เพราะว่า คุณอาจจะเติบโตมาท่ามกลางครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบนะคะคุณก็เลยเป็นคนเก่งเป็นคนดิ้นรนต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆ คุณต้องหาเงินเรียนด้วยตัวเองแล้วก็หาเงินส่งเสียครอบครัว เห็นไหมคะคุณเป็นคนที่มีหัวการค้ามาตั้งแต่เด็กคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบค้าขายชอบหาเงินคุณจะมีเงินเก็บมากมายในธนาคารตั้งแต่อายุยังน้อยคุณอาจจะเป็นเศรษฐีตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ คุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เป็นเงิน เป็นทองแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะเนี่ยเห็นไหมปัญหาอุปสรรคที่คุณได้เจอมานะคะ มันผ่านพ้นไปแล้วค่ะ มันคือบทเรียนราคาแพงที่สุดของคุณ เนี่ย มันจะเป็นครูบาอาจารย์ให้กับคุณ ต่อไปถ้าคุณเจอคุณก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะชีวิตของคุณนะ จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ไพ่เดอะซันเห็นไหมคะ ทำธุรกิจกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะถึงขั้นได้แต่งงานมีครอบครัวเลยนะคะ เนี่ยมีบ้านมีรถใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอาจจะได้โบนัส บางคนอาจจะ มีโชคมีลาภได้เงิน ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม คุณจะมีชื่อเสียง จะมีคนรู้จักคุณเนี่ย อาจจะทั่วโลกเลยก็ได้นะคะงานที่คุณทำนะมันจะทำให้คุณนะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในวงสังคมของคุณหรืออยู่ เขาเรียกว่า อยู่ในวงสังคมหรือวงเพื่อนฝูงของคุณนะคะ และต่อไปมันก็จะโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ชื่อเสียงของคุณนะคะ คุณจะได้โชว์ความสามารถ โชว์ศักยภาพที่คุณมี คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ อยู่ในตัวของตัวเอง แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้หมดนะคะต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เอาออกมาโชว์ความสามารถของคุณนะคะ มันจะทำชื่อเสียงให้กับคุณ อย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะ ไม่ มันจะตอบโจทย์กับคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะไปไหน คุณไปขอความช่วยเหลือกับใคร เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณค่ะ คุณจะไปเจรจาการค้าการขายหรือธุรกิจกับใคร ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณ เขาก็จะให้การสนับสนุนหรือแนะนำคุณนะคะ คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ขอเพียงแค่คุณเอ่ยปากเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจ คุณไม่มีทุน คุณก็ไปธนาคาร เขาก็จะให้คุณ คุณจะไปเจรจาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะตกลงเงื่อนไขกับคุณ เพราะเขาเห็นความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณพูดไปนี่มันก็เขาก็อาจจะเห็นความน่าเชื่อถือในตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหม คุณน่ะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคอยชี้แนะแนวทางเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคุณอาจจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้สามแดนโลกธาตุเลยนะคะ ต่อจากนี้ไปคุณจะมีอำนาจ มีบารมี จะมีคนนับหน้าถือตาเนี่ยเห็นไหมคะ จะมีคนคอยสนับสนุนเนี่ยคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ บางคนอาจจะเป็น คุณอาจจะทำอาชีพครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นนักบวชนักพรตแม่ชีเนี่ยหรือหมอดูก็ได้นะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นผู้อ่านไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลเหมือนน้องนางอย่างนี้ เป็นผู้นำทาง เป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ด้วยเนี่ยเพราะว่าคุณผ่านอะไรมามากมายไงคะ ในชีวิต คนรอบข้างน่ะเขาเลยมาขอความช่วยเหลือกับคุณ เพราะเขาเห็นคุณน่ะ ผ่านอะไรมามากมาย เพราะคนรอบข้างเขายังไม่เจอเหมือนคุณ พอเขาเจอ เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปยังไง เขาก็เลยมาขอคำแนะนำจากคุณคุณก็ให้คำแนะนำเขาไป ทุกคนเขาก็เลยให้การยอมรับนับถือคุณ เห็นไหมคะเนี่ยคุณน่ะจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะมีคนนับหน้าถือตาคุณ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินก็เก่ง เป็นคนที่สวย แล้วก็มั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำ มีความมั่นคงในจิตใจ เป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ทำงานเก่งหาเงินก็เก่งแล้วก็เป็นคนที่คอย ช่วยเหลือคอย support ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวาร เนี่ย เขาก็จะให้การยอมรับนับถือคุณคุณช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือคุณเนี่ยเห็นไหมคะ ต่อจากนี้ไปนะคะคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณจะมีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คุณจะไม่ไปอยากมีอยากได้คุณจะไม่ไปอิจฉาริษยาใครนะคะ เพราะคุณรู้ว่าของที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณก็มีความสุขอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายนะคะ คุณไม่ไปยึดติดกับอดีตเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ต่อจากนี้ไปนะคะคุณน่ะจะเปิดรับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่มันจะเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ คุณมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ชอบสันโดษเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมีพื้นที่เป็นของตัวเอง เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้ เป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ศาสตร์ลึกลับนะคะ คุณต้องเป็นหมอดูแน่ๆเลยค่ะคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะเป็นคนที่มีเซนส์ อาจจะเป็นคนทรง เป็นนักบวชนักพรตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นพระ คุณน่ะ เป็นคนที่มีเซนส์ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตสัมผัส มีญาณหยั่งรู้ด้วยนะคะคุณสามารถเชื่อมต่อกับเบื้องล่างกับเบื้องบนได้นะคะ คนมองมานะคะคนอื่นเขามองมาเขาอาจจะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน แต่ที่จริงแล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนคุณอาจจะเป็นคนที่มีพื้นที่เป็นของตัวเองและคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม พอ ให้เข้าคุณก็เข้าได้นะคะ แต่ถ้าเข้าไปแล้วมันอาจจะมันมากคนมากความนะคะคุณก็เลยไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นคุณไม่ชอบ ไปนินทาไปว่าคนนู้นคนนี้ถ้าเข้าไปแล้ว คนเขาก็จะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้คุณก็ไม่อยากฟังอะไรนี่ค่ะคุณก็เลยมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยู่คนเดียวสวดมนต์นั่งสมาธิ อยู่กับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าอยู่กับสัตว์เลี้ยงตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย เอาละค่ะน้องนางจะไม่ไพ่ชุดนี้สรุปให้นะคะ ว้าวอิสรภาพที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ การเงินการงานของคุณมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความสำเร็จความมีชื่อเสียงของคุณนะคะ ไหม ประตูสู่ความสำเร็จประตู สู่ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะอบันดาล เนี่ยมันได้เปิดออกแล้วนะคะเนี่ย คุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้นะคะ เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ถือ เป็นคนที่อดทนนะ เป็นคนที่อดทนอดกลั้น เป็นคนที่อดทนอดกลั้น แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คิดดีคิดบวก เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มอบความรัก เป็นคนที่ถือหัวใจ แล้วก็มอบความรักให้กับคนอื่น เป็นคนที่จิตใจดี จิตใจที่มีเมตตา เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คิดดีคิดบวกด้วยนะคะ จะมีแต่คนรักใคร่คุณ คุณให้ความรักเขาไป เขาก็จะให้ความรักคุณกลับมานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย คุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้น และไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ เนี่ย คุณสามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งนั้นนะคะ มันจะทำชื่อเสียงเงินทองให้กับคุณอย่างมากมายมหาศาลนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่ขยันอดทน คิดดีคิดบวกมองโลกในแง่ดีนะคะ เนี่ยความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่งมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เอาละค่ะน้องนางหวังว่าคลิปวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919 ของเราในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดม สมบูรณ์บริบูรณ์ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงใครที่ทำธุรกิจกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ และถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาด น้องนางทำให้เพื่อนๆทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนน้องนางด้วยดีมาตลอดนะคะ ที่คอยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับน้องนางด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของน้องนางนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ